มาแล้วจ้า วันนี้มาเอาใจสายลุยนักสะสมสำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี Premium สายลุยนะคะ วันนี้จะมีมานำเสนอหนึ่งคันที่ต้องบอกเลยว่านอกจากรูปทรงการดีไซน์ของเขาที่มาแบบสายลุยสุดๆแล้วนะคะ ก็ยังได้ในเรื่องของระบบการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก Hill Descent Control ที่ช่วยในการขับขี่ขณะลงทางลาดชันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ กับคันนี้เลย Land Rover Freelander ที ดี โฟร์ ปี สองพันห้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะคะ เขาจะมีเส้นสายที่โค้งบนนะคะ แล้วก็มีมิติลากยาวลงมาตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดี ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับชุดแต่งครอบไฟหน้า เพิ่มความลุยความบึกบึนให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ในส่วนกระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบมิติ ซึ่งทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอบรับกับโลโก้ Land Rover ที่เป็นสีเขียวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก มาพร้อมกับแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตรงกลางมีโลโก้ Land Rover เท่ๆมาให้ แล้วก็ถัดกันมานะคะ ด้านล่างมีบันไดทางขึ้นมาให้ ด้านบนก็มีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ เป็นเหล็กแข็งแรงทนทาน สามารถขนสัมภาระได้จริงเหมาะกับสายลุยสุดๆ และตัวบอดี้ของเขานะคะ ก็ยังเป็นทรง เอส ยู วี ที่มาด้วยสีเขียวนะคะ ซึ่งเป็นสีเขียวยอดนิยม สีเขียวหายาก และริ้วรอยรอบคันคือน้อยมากๆนะคะ รับรองได้เลยว่าไม่มีเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำ สภาพคือดีช่วงล่างแน่นแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ท้ายรถการดีไซน์ต้องบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของสายลุยโดยเฉพาะเลย อย่างการเปิดฝาท้ายของเขานะคะ จะเปิดจากด้านข้างตรงนี้เลย นี่ค่ะ แล้วเวลาที่เราเปิดนะคะ กระจกก็จะเลื่อนลงอัตโนมัตินะ แล้วก็เปิดด้านข้างมาแบบนี้ค่ะ ภายในนะคะต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆ สามารถวางสัมภาระพร้อมลุยไปไกลๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีที่กั้นสัมภาระมาให้ ตรงนี้เราสามารถวางสิ่งของได้อีก หรือถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระ เบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ เขาจะมีความเท่ความเป็นเอกลักษณ์ของสายลุยนะคะ อย่างที่เห็นโดดเด่นเลยนะก็คือในส่วนของเบาะของเขานั่นเองที่มาด้วยสีเบจนะคะ มีรูระบายอากาศมาให้ด้วย แล้วก็มีปีกโอบกระชับมาให้นะคะ สลักด้วยลาย Land Rover เท่ๆเลย ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วเบาะนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์มากๆค่ะ มาดูกันต่อที่ในส่วนด้านหน้ากันเลยนะคะ จะมาด้วยโทนสีดำนะคะ ตรงนี้จะมีเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ นั่นก็คือที่วางแก้วน้ำจะอยู่ด้านบนตรงคอนโซลด้านหน้านี้เลย ถัดกันมานะคะจะมีหน้าจอมาให้ค่ะ แล้วก็สามปุ่มใหญ่ๆ จะเป็นปุ่มปรับแรงแอร์ ปุ่มปรับแรงลม และปุ่มปรับทิศทางของแอร์ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็มี cruise control มาให้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีที่วางสิ่งของอีกนะคะ ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันค่ะ เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ สามารถใส่สิ่งของได้ ใส่เอกสารได้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ต้องบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าว่าจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ถือว่ากว้างมากๆนะคะ สามารถนั่งได้สบายหลายๆคนเลย อย่างในส่วน legroom กับ headroom ของเจลก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะนะคะ และในเรื่องการดีไซน์ก็มาด้วยโทนสีเบจเช่นกัน ในส่วนเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจมีรูระบายอากาศมาให้ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ตรงกลางนะคะ ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนนุ่มๆแบบนี้เลย ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Land Rover ที ดี โฟร์ รถสายลุย เอส ยู วี Premium คันนี้นะคะ นอกจากจะได้ในเรื่องของการดีไซน์ที่มาด้วยสีพิเศษเป็นสีเขียวยอดนิยมแล้วนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ต้องยกให้เขาเลย รับรองได้เลยว่าไม่มีจมหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน แล้วยังมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลอีกด้วยต้องบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆ สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้ทุกวันที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้เจี๊ยบกับ ที ดี โฟร์ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย